ครับเมื่อเช้านี้ก็น่าเสียดายนะครับ ก็นิเคอีเรานะครับหลุดไปนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็ในส่วนของ หวยต่อไปนะครับ ในส่วนของจีนเช้านะครับ ก็ได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดของจีนเช้านะครับ จีนรอบเช้านะครับ ตลาดเปิดมาที่ 46017 นะครับ สูตรคำนวณข้อออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เด่น 3 กับ 4 นะครับสำหรับท่านสายรูดนะครับ ก็ใช้ตัว 3 4 เป็นตัวรูดนะครับ สำหรับตัวเจาะก็จะมี 3 7 3 6 นะครับ 3 9 3 1 นะครับ แล้วก็38 47 นะครับ 46 49 แล้วก็ 48 นะครับ ในส่วนของรอบนี้จะไม่มีเลขกันเนาะก็สายเจาะก็ประมาณนี้ก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวเลขนะครับสำหรับสายรูดก็ 3 กับ 4 นะครับสำหรับจีนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:54 ก็เหลือเวลาในการ แทงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับจีนเช้านี้นะครับ มาต่อด้วยตัวลาวทีวีนะครับสำหรับเว็บท่านใดที่ไม่มีลาวทีวีเล่นก็สามารถที่จะสมัคร เว็บของผมได้นะครับ ตาม Link ด้านล่างนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับลาวทีวีนะครับ ของวันที่ 8 นะครับเด่นนะครับที่คำนวณออกมาได้ก็คือ 6 กับ 8 นะครับสำหรับสายรูดนะครับก็รูด 6 กับ 8 นะครับ สายเจาะก็ มี 6595 นะครับ 6989 นะครับ 68 นะครับขอไปนะครับเลขซ้ำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดออกนะครับ6797 นะครับ 8781 นะครับ เดี๋ยวไม่มีเลขซ้ำตัวหนึ่งนะครับอันนี้ต้องตัดออกนะครับเป็นเลขซ้ำนะครับ ก็จะมีตัวเจาะทั้งหมด 9 ตัวเช่นกันนะครับสำหรับสายรูดนะครับ สายรูดก็ ใช้ตัว 6 กับ 8 ในการรูดนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่หลุดไปนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ 1 กับ 0 นะครับ มันออก 2 กับ 2 กับ 5 เนาะ เสียดายนะครับ ผมก็ ลงทุนไปพอสมควรเหมือนกันเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาตีนะครับมาตีตลาดจีนเช้าลาวทีวีนะครับ เพื่อที่จะเอาทุนคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวกำไร เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเอาในส่วนของ ยังมีฮานอยทีวีนะครับฮานอยทีวีแล้วก็มีห้างสิงห์รอบเช้านะครับ เช้านี้เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เปิดมาก็ เสียแต่เช้าเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณ์ในการรับชมในการ ที่จะนำตัวเลขเข้าไป ทำการลงทุนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมลงทุนทุกวันอยู่แล้วนะครับ มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับขอให้ท่านใช้ สตินะครับในการลงทุนแล้วกันอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้สติเหมือนกันนะครับเล่นไม่เยอะนะครับเล่นพอประมาณนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับตัวเลขมีเข้ามีออกนะครับมีถูกมีผิดมีพลาดนะครับก็ขอให้เช้านี้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตลาดจีนเช้าแล้วก็ลาวทีวีนะครับ สำหรับท่านใดนะครับเหมือนเดิมนะครับที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็ผมก็จะทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะครับเว็บนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ฝากเร็วถอนเร็วครับอัตราการจ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะครับจ่ายที่บาทละ95 บาทนะครับสูงกว่าเว็บทั่วไปด้านนอกนะแล้วก็สูงกว่า คนที่รับด้านนอกนะครับก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีนะครับเช้านี้นะครับ นี่เคอีเช้าหลุดไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาตีเอานะครับตีคืนนะครับตีทุนเราคืนในตอนเช้านะครับกับจีนเช้ากับลาวทีวีครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะเหลือในเช้านี้ก็จะเหลือในส่วนของ ฮานอยรู้สึกจะเป็นฮานอยทีวีนะแล้วก็ในส่วนของห้างเสียงเช้านะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับสูตรคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ